กลับมาต่อกันกับบทเรียนในหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะเล่ม 1 บทที่ 4 บทสนทนาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้ Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 4 แล้วคิดว่าคงเรียนบทนี้จบก่อนส่งท้ายปี 2563 จากนั้นก็จะพูดเรื่องสัพเพเหระเกี่ยวกับญี่ปุ่นนิดๆหน่อยๆ ทุกคนจะได้พักผ่อนช่วงวันหยุดปีใหม่กันครับ แหมอยากเล่าเรื่องหนึ่งมากเลย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าวันปีใหม่ บทสนทนาที่เราจะเรียนในวันนี้มีชื่อว่าそちらは何時から何時までですかそちらは何時から何時までですかที่นั่นเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ โดยในตอนนี้จะมีตัวละครทั้งหมด 3 ตัวก็คือบังโกอันไน บังโกอันไนก็คือโอเปอเรเตอร์ที่แจ้งแนะนำหมายเลขโทรศัพท์ ไม่รู้ใครเคยใช้หรือเปล่าที่เมื่อก่อน ที่บ้านเราก็มีเบอร์ 1113 ป่ะ บัก113 สวัสดีค่ะ อย่างนั้นนะครับ นั่นแหละคือบังโกอันไนครับ แล้วก็มีคารินะซังที่เป็นชาวอินโดนีเซียที่มาเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีบิจุตกังโนฮิโตะ บิจุตกังก็คือหอศิลป์ บิจุตกังโนฮิโตะก็คือคนที่หอศิลป์หรือก็คือเจ้าหน้าที่ของหอศิลป์นั่นเองครับ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับโซจิระว่านันจิคาระนันจิมาเดเดสกะที่นั่นเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเรามาฟังกันครับ เริ่มจากบังโกอันไนรับโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็พูดด้วยเสียงสดใสว่าはい104の石田ですแล้วคาริน่าก็เลยถามเขาไปว่าヤマト美術館の電話番号をお願いしますบังโกอันไนก็เลยตอบกลับมาด้วยเสียงสดใสว่าヤマト美術館ですねかしこまりましたจากนั้นเขาก็โอนสายไปแล้วก็มีเทปเล่นขึ้นมาเป็นเสียงอัดว่าお問い合わせの番号は0797の38の5432ですเสร็จแล้วคารินะซังก็โทรไปหาบิจุตกังโนฮิโตะ บิจุตกังโนฮิโตะก็รับสายแล้วก็พูดว่าはい山本美術館ですคารินะซังก็เลยถามไปเลยว่าすみませんそちらは何時から何時までですか美術館の人ก็ตอบว่า9時から4時までですคารินาซังก็ถามต่อว่า休みは何曜日ですか美術館の人ก็ตอบว่า月曜日ですคารินาซังก็บอกขอบคุณโดยพูดว่าどうもありがとうございましたเอาละแล้วบทสนทนานี้เขาคุยอะไรกันบ้างอาจจะฟังแบบงงๆนิดๆหน่อยๆเอาละเรามาดูกันว่าเขาคุยอะไรกันครับ เริ่มจากตอนแรกเลย บังโกอันไนก็พูดว่าให้อิจิมารุโยงโนอิชิดะเดส ให้อิจิมารุโยงโน อิชิดะเดส ก็คือโอเปอเรเตอร์ของที่แนะนำหมายเลขเนี่ยเขาก็รับสายขึ้นมาแล้วก็พูดว่าที่นี่104อิชิดะรับสายค่ะ เขาพูดว่าให้ใช่ไหมให้ในที่นี้ก็เหมือนกับสวัสดีค่ะเหมือนกับเวลารับโทรศัพท์ขึ้นมาเป็นฮัลโหลแต่ว่าเป็นแบบสุภาพมากกว่า แล้วเขาใช้อิจิมารุโยงโนอิชิดะเดส ซึ่งถ้าแปลตามตัวก็จะแปลว่าอิชิดะที่ทำงานอยู่ที่104หรือก็คือเบอร์ที่แนะนำหมายเลขนั่นเอง แต่ว่าแปลให้มันดูเป็นภาษา Thai มากขึ้นก็คือ ที่นี่104อิชิดะรับสายค่ะ ต่อไปคาริน่าก็ ขอเบอร์โทรศัพท์ของหอศิลป์ยามาโตะโดยพูดว่า ยามาโตะบิจุสึกังโนเดงวะบังโกโอโอเนไกชิมัส ยามาโตะบิจุสึกังโนเดงวะบังโกโอโอเนไกชิมัส ขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ของหอศิลป์ยามาโตะค่ะ ในที่นี้เขามีใช้คำว่าเดงวะบังโกที่แปลว่าหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็มีสำนวนที่เราจะเรียนในบทนี้ก็คือโอเนไกชิมัส อาจจะเคยได้ยินในบทแรกแล้วที่เวลาเราพูด แนะนำตัวแล้วก็จบท้ายด้วยโดโซโยโรชิกุโอเนไกชิมัสเป็นการปิดท้ายถ้าพูดว่าโอเนไกชิมัสเฉยๆเนี่ยจะแปลว่าขอความกรุณาด้วยค่ะขอความกรุณาด้วยครับเหมือนกับขอช่วยหน่อยค่ะขอช่วยหน่อยครับคำนี้มีประโยชน์มากเป็นคำที่ถ้าเราพูดปุ๊บแล้วเขารู้ว่าเราต้องการอะไรเขาก็จะจัดให้ได้ครับเหมือนใช้เวลาสั่งอาหารก็ได้แล้วเดี๋ยวพอเรียนไปก็จะรู้วิธีการใช้คำว่าโอเนไกชิมัสได้หลากหลายมากขึ้นครับ ต่อไป บังโกอันไนก็ตอบกลับมาโดยยืนยันว่า ยามาโตะบิจุสึกังเดสเนะคาชิโกมาริมาชิตะ ยามาโตะบิจุสึกังเดสเนะคาชิโกมาริมาชิตะ เขาก็พูดว่าหอศิลป์ยามาโตะนะคะรับทราบค่ะ เขาใช้คำว่ายามาโตะบิจุสึกังแล้วก็เดสเนะ เนะนี่แหละที่เราจะเรียนกันในบทนี้คำว่าเนะแบบนี้เนี่ยเป็นการลงท้ายประโยคที่แสดงความรู้สึกเห็นพ้องกันรู้สึกเป็นอย่างเดียวกันรู้สึกเห็นด้วย ถ้าแปลเป็นภาษาพูดถ้าใช้ในภาษาพูดนะก็จะแปลแบบเนอะอย่างนี้แบบภาษา Thai แต่ถ้าในที่นี้เนี่ยจะใช้เป็นการยืนยันสิ่งที่คู่สนทนาพูดว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เลยแปลว่า หอศิลป์ยามาโตะนะคะ แล้วก็คำว่าคาชิโกมาริมาชิตะคาชิโกมาริมาชิตะเนี่ยแปลว่ารับทราบค่ะรับทราบครับแบบสุภาพใช้เวลาพูดกับลูกค้าอย่างนี้ว่ารับทราบแล้วครับรับทราบแล้วค่ะหรือว่าพูดกับอาจารย์ก็ได้คาชิโกมาริมาชิตะรับทราบครับ เสร็จแล้วก็มีการเล่นเทปเทปก็บอกว่าโอโทยอาวาเซโนะบังโกวะ 0797の38の5432です。お問い合わせの番号は0797の38の5432です。แปลก็คือหมายเลขที่ท่านสอบถามคือ 0797385432 ค่ะ อย่างนี้ครับ มีคำว่าโอโทยอาวาเซโอโทยอาวาเซเนี่ยแปลว่าติดต่อสอบถามครับ ถ้าใครที่ชอบเข้าไปดูเว็บไซต์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเจอคำนี้บ่อยๆ เวลาเขามีฟอร์มให้กรอกว่ากรุณาติดต่อก็จะเป็นฟอร์มโอโทยอาวาเซครับ คำนี้มีประโยชน์มากจำเอาไว้ดีๆ แล้วก็บังโกบังโกก็คือหมายเลขเหมือนกับเมื่อกี้ที่เรามีบังโกอันในก็คือแนะนำหมายเลขบังโกเฉยๆก็คือหมายเลขครับ แล้วก็เวลาเขาพูดตัวเลขเนี่ยสังเกตไหมว่าเขาพูดโนโนโนระหว่างเลขนิดๆหน่อยๆคำว่าโนในที่นี้เนี่ยก็คือเหมือนแบบขีดบ้านเราอะครับเขาก็พูดเลขเลขเลขแล้วก็เว้นวรรค ก็คือแล้วก็พูดโนเนี่ยมาคั่นก็คือเป็นการ บอกว่าขีด <laughs> จะแปลไงดีอ่ะคือแบบเวลาอ่าน ตัวเลขที่มันติดกันเป็นพืดๆอะแล้วก็มีขีดระหว่างกันน่ะเขาจะ พูดว่าโนแทนครับคำว่าโนนี้จะใช้ใน แบบนี้เนี่ยจะใช้ในหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็หมายเลขที่อยู่ คือในญี่ปุ่นเนี่ยที่อยู่เขาจะแบ่งเป็นเขตเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกเดี๋ยววัน ถัดๆไปก็จะมีการเรียนวิธีการอ่าน ที่อยู่ด้วย จากนั้นพอคาริน่าซังรู้เบอร์โทรศัพท์ของหอศิลป์แล้วคาริน่าซังก็เลยโทรไปที่หอศิลป์แล้วบิจุตกังโนฮิโตะหรือว่าเจ้าหน้าที่ของหอศิลป์เขาก็รับโทรศัพท์แล้วก็พูดขึ้นมาว่า はい、大和美術館です。はい、大和美術館です。ที่นี่หอศิลป์ยามาโตะค่ะ ตรงนี้ไม่มีประโยคใหม่อะไรก็เหมือนกับที่คุยเมื่อกี้แบบอิจิมารุโยโนอิชิดะเดส ต่อไปคาริน่าซังก็เลยถามสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ก็คือすみません、そちらは何時から何時までですか？すみません、そちらは何時から何時までですか？ขอโทษค่ะ อยากทราบว่าที่นั่นเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ สังเกตไหมคาริน่าถามโดยไม่ใช้ชื่อว่าบิจุตกังหรือยามาโตะบิจุตกังแต่ถามว่าโซจิระวะ คำว่าโซจิระในที่นี้ก็คือที่นั่นใช่ไหมหมายถึงที่ที่ใกล้ตัวผู้ฟังมากกว่าก็คือกำลังถามเจ้าหน้าที่หอศิลป์ว่าที่นั่นหรือก็คือหอศิลป์นั่นเอง เดี๋ยวจะมีวิธีการใช้แบบนี้มากขึ้นสำหรับโคโซอะทั้งหลายครับ ต่อไป สำนวนนันจิคาระนันจิมาเดะ นันจิคาระนันจิมาเดะก็คือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เป็นสำนวนที่เราจะเรียนกันอย่างลึกซึ้งในตอนนี้เลยครับ ซึ่งก็คือการบอกเวลานั่นเองครับ นันจิเฉยๆเนี่ยจะแปลว่ากี่โมง แต่พอใส่คาระหรือว่ามาเดะเนี่ยจะทำให้แปลว่าตั้งแต่สำหรับคาระแล้วก็ถึงสำหรับมาเดะครับ บิจุตกังโนฮิโตะก็เลยตอบว่าคุจิคาระโยจิมาเดะเดส คุจิคาระโยจิมาเดะเดส ตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงเย็นค่ะ แต่สังเกตไหมพอพูดเป็นคุจิ ทำไมมันไม่ใช่คิวจิ แล้วทำไมมันไม่ใช่ ยนจิสำหรับ4โมงแต่เป็นโยจิ สองเลขนี้ก็ต้องจำนะ <laughs> มันก็จะมีตัวเลขเวลาบางเลขนะครับที่จะต้องจำนิดนึงว่ามันไม่ได้ออกเสียงแบบอิจินิซังโยงโกรุคุนะนะฮาจิคิวจูอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่บางทีก็จะมีแบบอะไรแปลกๆขึ้นมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปรู้กันทีหลัง แล้ว คาริน่าก็ถามเพิ่มเติมว่า休みは何曜日ですか休みは何曜日ですかหยุดวันอะไรคะ คำว่ายาซึมิ ยาซึมิมาจากคำกริยาว่ายาซึมุ ยาซึมุที่แปลว่าพักพักผ่อนยาซึมิก็เลยแปลว่าการหยุดหรือว่าวันหยุดนั่นเองครับ แล้วก็มีคำว่านันโยบิ นันโยบิก็คือถามว่าวันอะไร หมายถึงวันอะไรในสัปดาห์ครับ แล้วบิจุตกังโนฮิโตะก็ตอบว่าเกจิโยบิเดส เกจิโยบิเดส วันจันทร์ค่ะ ซึ่งการถามวันบอกวันก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเรียนกันในตอนหน้าๆก็คือในบทนี้ครับ ซึ่งก็อาจจะต้องจำเยอะนิดหนึ่งว่าวิธีการบอกวันวิธีการบอกเวลาดีนะยังไม่มีวิธีการบอกวันที่ในตอนนี้เนี่ยถ้ามีมาด้วยเนี่ยเหนื่อยเลย <laughs> เอาเป็นว่าค่อยๆจำไปเนาะ แล้วคาริน่าก็เลยบอกขอบคุณโดยพูดว่าโดโมอาริกาโตโกไซมาชิตะ โดโมอาริกาโตโกไซมา たขอบคุณค่ะ อยากให้สังเกตอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ใช้ว่าโดโมอาริงาโตโกไซมัสแต่ใช้เป็นโดโมอาริงาโตโกไซมัสตะ เขาใช้คำว่าอาริงาโตโกไซมัสตะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เขาขอความช่วยเหลือแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือเสร็จแล้วเรียบร้อย เขาก็เลยขอบคุณกับสิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือมาในอดีตก็เลยใช้เป็นรูป อาริงาโตโกไซมัสตะ อาริงาโตโกไซมัสตะเพราะว่าได้รับความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในบทสนทนานี้คุณคาริน่าก็ตอนแรกโทรไปที่เบอร์104เพื่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ของหอศิลป์ยามาโตะแล้วพอได้เบอร์โทรศัพท์ของหอศิลป์แล้วก็โทรไปถามที่หอศิลป์ว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็หยุดวันไหนครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของบทสนทนานี้ครับ เอาละเรามาทวนบทสนทนากันสักรอบหนึ่งก่อนจากกันครับ เริ่มจากบังโกอันไนพูดว่าはい104の石田ですคารินาซังก็พูดว่าヤマト美術館の電話番号をお願いします番号案内ก็ตอบว่าヤマト美術館ですねかしこまりましたแล้วเทปก็เล่นขึ้นมาว่าお問い合わせの番号は0797の38の5432ですจากนั้นคุณคาริน่าก็โทรไปที่ยามาโตะบิจุตกังแล้วยามาโตะบิจุตกังโนฮิโตะหรือเจ้าหน้าที่ก็ตอบโทรศัพท์ว่าはいยามาโตะบิจุตกังですคุณคาริน่าก็ถามว่าすみませんそちらは何時から何時までですか美術館の人ก็ตอบว่า9時から4時までですคาริน่าซังก็ตอบว่า休みは何曜日ですか美術館の人ก็ตอบว่า月曜日ですคาริน่าซังก็เลยบอกขอบคุณว่าどうもありがとうございましたเป็นไงบ้างครับสำหรับบทสนทนาใหม่ๆของบทที่4ในวันนี้เริ่มมีเรื่องให้อยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะวันนี้ก็จบมาที่บทสนทนาเท่านี้ก่อนเพราะว่าพูดมากเหลือเกินแล้ววันนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไล่ดูคำศัพท์ของบทนี้ในวันพรุ่งนี้ครับ เอาล่ะวันนี้มีศัพท์และสำนวนใหม่ๆที่เราเจอกันในตอนนี้คำว่าอะไรบ้างมาทวนกันสักนิดครับโอเนไกชิมัสโอเนไกชิมัสแปลว่าขอความกรุณาด้วยครับขอความกรุณาด้วยค่ะเนะเนะเป็นคำที่ใช้ลงท้ายประโยคถ้าใช้รูปทั่วๆไปเวลาพูดกับเพื่อนก็จะแปลว่าเนอะ แต่ถ้าใช้พูดกับลูกค้าก็จะแปลว่านะคะนะครับใช้ยืนยันข้อมูลครับ 何時から何時まで何時から何時までแปลว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง 休み休みแปลว่าการหยุดหรือวันหยุด นันโยบิ นันโยบิแปลว่าวันอะไรครับ ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,045 คำและสำนวนครับ ถ้าใครตามบทสนทนาไม่ทันยังไง ตามไปอ่านในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ